สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมอดีจะมาดูดวงด้วยไพ่อัฏฐกาลชาดก หรือที่เรียกสั้นๆว่าไพ่สั่งฤกษ์นะคะ กับหัวข้อเรื่องวันนี้ว่า วัตถุมงคลสายนาค ที่คุณบูชามาส่งเสริมคุณด้านใด เอาละค่ะทุกคนตั้งจิต น้อมระลึกถึงวัตถุมงคลชิ้นนั้นนะคะ ที่คุณจะใช้ในการเลือกไพ่ มาหนึ่งกอง เราจะดูกันว่าไพ่ที่คุณเลือกนั้นวัตถุมงคลชิ้นนี้เสริมคุณด้านใดค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ท่านที่เลือกกองที่1ไพ่กองที่1นะคะ ได้ไพ่ซ่อนทรพี เพราะฉะนั้นแล้ววัตถุมงคลชิ้นนี้นะคะ ที่คุณบูชามาส่งเสริมคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมให้เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อค้าขายนะคะ การพูดคุยมีเสน่ห์เมตตามหานิยม นะคะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยค่ะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่1นะคะ ก็จบไปแล้ว เรามาดูท่านที่เลือกกองที่2ดูค่ะ ว่าวัตถุมงคลสายนาคชิ้นนี้นะคะ ที่คุณบูชามาส่งเสริมคุณด้านใดนะคะ ด้วยไพ่ อัฏฐกาลชาดก ไพ่ใบแรกนะคะ อัศวมุขีลักษ์พราหมณ์นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยวัตถุมงคลสายนาคชิ้นนี้ที่คุณบูชามาส่งเสริมด้านความรัก นะคะ เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ไพ่ใบที่2ได้สู่ขอประภาวดีนะคะ นั่นเอง แล้วก็ไพ่ใบที่3เนี่ยยังเสริมเรื่องโชคลาภด้วยนะคะ นะวัตถุมงคลชิ้นนี้ที่คุณบูชามาส่งเสริมเรื่องโชคลาภด้วยนั่นเองนะคะ กองที่2ผ่านไปแล้วนะคะ เรามาดูว่า ท่านที่เลือกกองที่3จะเป็นเช่นไร วัตถุมงคลสายนาคชิ้นนี้นะคะของท่านที่เลือกกองที่3นะคะ ส่งเสริมเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะพอไปไพ่ใบแรกได้นินทากุศลราชนะคะ กุศลราชนี่เป็นคนที่เก่งนะคะตำแหน่งเป็นกษัตริย์ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะส่งเสริมเรื่องหน้าที่การงานใครที่ทำ หน่วยงานราชการนะคะ วัตถุมงคลสายนาคชิ้นนี้ส่งเสริมท่านนะคะ ในเรื่องตำแหน่งด้วย แล้วก็เรื่อง แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ใบที่2ได้มโนราบูชายัน เพราะฉะนั้นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ นั่นเอง นะบูชายันนะคะ แต่ว่าไม่เป็นอะไรนั่นเอง พระเวสสันดรให้ทานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยส่งเสริมเรื่องมีทรัพย์มาก การมีทรัพย์มาก นะวัตถุมงคลสายนาค ของท่านที่เลือกกองที่3นี้ส่งเสริมเรื่อง การมีทรัพย์มากด้วยฉะนั้นทั้ง3กองนี้นะคะถือเป็นสิ่งที่ดี นะคะถือว่า ส่งเสริมคนละแบบแตกต่างกันอย่างชัดเจนในทีเดียวนะคะตามที่อาจารย์ถ่ายไปนะขอจบคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ให้หมอดีด้วยนะคะแล้วใครที่อยากจะให้หมอดีทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องใดอยากรู้เรื่องใดนะคะสามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะแล้วมาพบกับหมอดีใน วิดีโอ ต่อไปนะคะวันนี้หมอดีไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ